ยายตะจะไปงานแล้วยายตะจะโชว์ไอ้นั่นอะหัวใจหัวใจเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปเอาหัวใจมาโชว์ Wo unsere Shirt?
Den habe ich eingesteckt, da kannst du rausschneiden. Okay, mein Schatz, dann komm.
Wow, wow, wow. Wo unsere Video?
Da ist euer Video.
Sieht, oh, เส้นใหม่มันเป็นอายุสิบ Ja.
Den Stock sie nicht sehen, ja.
Ja, siehst du nicht gleich. Später ich zeige ihn.
Wieso, der Stock ist doch.
Oh, stopp. สวยไหมเพื่อนๆสวยไหม เห็นไหม
Okay, fertig?
Ja, fertig. เขาเชื่อสวามีออกมาโชว์ตัวนิดนึง แต่กล้องมันถ่ายไม่ได้อะเพื่อนๆ เห็นไหมสวยไหม เห็นหรือเปล่า ข้างหลัง ข้างหลังเป็นไอ้อะไรนะ ไอ้อะไรนะ เขียนอวยพรเขานะ เห็นไหม เขาชื่อ ตักมา อาทัว ตักมากับอาทัว เห็นไหม เห็นไหม สวยนะ สวยนะ เห็นไหมยายตะมอบให้เขา โอ้ยสงสัยเขาคงดีใจเนาะเพื่อนๆเนาะนะสวยเนาะ เดี๋ยวยายตะขอวางก่อน เดี๋ยวไม้เสียบๆเดี๋ยวเพื่อน เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูไม้เสียบๆยายตะ200 200ของปลอมนะ200 150 150 10 บาท 10 บาท 10 บาทได้สองอันซื้อเขมร มันเป็นสร้อยคอแต่มันยาวยายตะเลยมาตัดเป็นสร้อยคอกับสร้อยคอมือเห็นไหม10 บาทก็สวยได้นะเออนั่นแหละ อันนี้ก็สวยอ่ะยายตาภูมิใจมากเลย มันสวยดีเนาะเพื่อนๆเนาะสวยนั่นแหละเดี๋ยวยายตาตอนนี้เดี๋ยว5 โมงเดี๋ยวเขาจะมารับถึงที่เลยนะ ไปในอำเภอมั้งนั่นแหละเขามารับถึงที่ยายตารอเขานั่นแหละก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดู ถ่ายข้างนอกบ้านในบ้านมันไอ้นั่นน่ะ มันอะไรนะ มันมืดฝนจะตก <laughs> ยายตาให้ดูไม้ <laughs> ไม้เสียบเสียบไม้เสียบเสียบแบบชนบทแบบประหยัดประหยัดไม่ต้องเสียตังค์ <laughs> เอาอันนี้ยัดรูไม้เสียบๆนะชนบท มันหนาวอ่ะเพื่อนๆมันหนาวอ่ะไปไหนมาไหนช่วงหน้าหนาวนะเบื่อยายตาความจริงนะยายตาใส่เสื้อ3ตัวนะเดี๋ยวก็จะเอา เสื้อไอ้นั่นมาใส่อีกตัวหนึ่งเสื้อแจ็คเก็ตอ่ะนั่นแหละเสื้อสูทนะมาใส่อีกตัวหนึ่งนี่ปกติยายตามี กระโปรงนี่ความจริงหน้าร้อนใส่แต่กระโปรงนะใส่เสื้อแขนยาวอีก <laughs> ลำบากนะหนาวโอ้ยหัวล้านจัง หัวล้านจังล้านมีเสน่ห์หรือเปล่าเนี่ย คิดถึงนะเพื่อนๆคิดถึงคิดถึง นั่นแหละยายตาแค่จะมาโชว์ส่งของสวยๆงามๆที่ยายตาทำนะ โชว์อีกโชว์อีกเพื่อนๆมันสวยมันสวย อยากจะโชว์อีก สวยเนาะสวยเนาะ สวยจริงๆเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ แค่นี้แหละเดี๋ยวเรื่องไอ้นั่นน่ะ เรื่องอะไรนะเรื่องที่ว่ามีเพื่อนก็ถามว่าทำโครงด้วยอะไรโครงก็ ทำด้วยกิ่งไม้กิ่งไม้กับไม้เสียบๆเหมือนไม้เสียบๆยายตะนั่นแหละเอากิ่งไม้มาทำแล้วเนาะ นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่ปลูกได้เพื่อนๆแต่ดอกพวกนี้นี่ไอ้ที่สูงๆนี่ปลูกไม่ได้เพราะว่ายายตะเอามาปักแต่พวกนี้กุหลาบเล็กๆเนี่ยปลูกได้ พอดีดอกที่มันปลูกได้อยู่ในกระถางในบ้านน่ะมัน ช่วงนี้มันไม่สวยแล้วเนาะเพราะมันปลูกนอกบ้านไม่ได้มันมีอยู่ในกระถางก็เลยยายตาเอาพวกนี้มาเสียบใหม่อีกทีนึง จ้า แค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึง ไอ้เรื่องนั้นน่ะเพื่อนๆที่ว่ามีคนแอบแฮ็กข้อมูลยายตาน่ะ มีเพื่อนๆเขาบอกยายตาแล้วว่าให้ทำยังไงอะเนาะ เดี๋ยวยายตาจะเปลี่ยนรหัสใหม่ เดี๋ยว รอกลับไปเมืองไทยก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยทำเพราะว่ายายตาไม่กล้าทำช่วงนี้ยายตาไม่อยากมั่วๆอีกแล้วมั่วไปมั่วมาเดี๋ยวยายตาหายลับไปจากโลกหายลับไปจากโลกเดี๋ยวซวยเลย <laughs> ใกล้จะ5 โมงแล้วเพื่อนๆ5 โมงแล้วเขาจะมารับนะให้ถ่ายบรรยากาศให้ดูนิดนึงไหนๆก็ถ่ายแล้วเนาะ บรรยากาศในบ้านยายตะ จ้าแค่นี้แหละเนาะเดี๋ยววันหลังค่อยเอาใหม่เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่วันนี้แค่จะมามีเพื่อนบอกให้โชว์รูปโชว์อีกโชว์อีกโชว์อีก ไม่ห่วงสูตรนะไม่ห่วงสูตรเพื่อนๆไม่ห่วงสูตรเอาไปใช้ได้นะ ไม่ห่วงไม่ห่วงจ้าแค่นี้แหละแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึง ตัวนิดนึงแต่กล้องมันถ่ายไม่ได้อะเพื่อนๆเห็นไหมสวยไหม เห็นหรือเปล่า ข้างหลังเป็นไอ้อะไรนะ ไอ้ อะไรนะเขียนอวยพรเขานะเห็นไหมเขาชื่อ ตักมาอาทัวตักมากับอาทัว เห็นไหมเห็นไหมสวยนะสวยนะ เห็นไหมเยตะมอบให้เขาโอ้ยสงสัยเขาคงดีใจเนาะเพื่อนๆเนาะนะสวยเนาะ เดี๋ยวยายตะขอวางก่อน เดี๋ยวไม้เสียบๆเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูไม้เสียบๆยายตะ200 200ของปลอมนะ200 150 150 10 บาท10 บาท10 บาทได้2 อันซื้อเขมร มันเป็น <laughs> สร้อยคอแต่ทำด้วยกิ่งไม้กิ่งไม้กับไม้เสียบๆเหมือนไม้เสียบๆยายตะนั่นแหละเอากิ่งไม้มาทำแล้วเนาะ นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่ปลูกได้เพื่อนๆแต่ดอกพวกนี้นี่ไอ้ที่สูงๆนี่ปลูกไม่ได้เพราะว่ายายตาเอามาปักแต่พวกนี้กุหลาบเล็กๆเนี่ยปลูกได้ พอดีดอกที่มันปลูกได้อยู่ในกระถางในบ้านน่ะมัน ช่วงนี้มันไม่สวยแล้วเนาะเพราะมันปลูกนอกบ้านไม่ได้มันมีอยู่ในกระถางก็เลยยายตาเอาพวกนี้มาเสียบใหม่อีกทีนึง จ้า แค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึง ไอ้เรื่องนั้นน่ะเพื่อนๆที่ว่ามีคนแอบแฮ็กข้อมูลยายตะน่ะ มีเพื่อนๆเขาบอกยายตะแล้วว่าให้ทำยังไงอะเนาะ เดี๋ยวยายตะจะเปลี่ยนรหัสใหม่ เดี๋ยว รอกลับไปเมืองไทยก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยทำเพราะว่ายายตะไม่กล้าทำช่วงนี้ยายตะไม่อยากมั่วๆอีกแล้วมั่วไปมั่วมาเดี๋ยวยายตะหายลับไปจากโลกหายลับไปจากโลกเดี๋ยวซวยเลย <laughs> ใกล้จะ5 โมงแล้วเพื่อนๆ5 โมงแล้วเขายายตะจะไปงานแล้วยายตะจะโชว์ไอ้นั่นอะหัวใจหัวใจเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปเอาหัวใจมาโชว์ ว่า unsere Schuld.
Den habe ich eingesteckt, das hast du doch gesagt. Okay, mein Schatz, dann komm.
Wow, wow, wow. Unsere Video.
Da ist euer Video.
Sieht oh, เส้นใหม่มันเป็นอายุสิบ Ja.
Den Stock siehst du, ja.
Ja, siehst du nicht gleich. Später hol ich zeige ihn.
Wieso, der Stock ist doch.
Oh, Stock. สวยไหมเพื่อนๆสวยไหม
Okay, Fertig?
ยะไปตี เขาเชื่อ สวามีออกมาโชว์ ใส่เสื้อ3ตัวนะเดี๋ยวก็จะเอาเสื้อไอ้นั่นมาใส่อีกตัวหนึ่งเสื้อแจ็คเก็ตอ่ะนั่นแหละเสื้อสูทนะมาใส่อีกตัวหนึ่งนี่ปกติยายตามี กระโปรงนี่ความจริงหน้าร้อนใส่แต่กระโปรงนะใส่เสื้อแขนยาวอีก ลำบากนะหนาวโอ้ยหัวล้านจัง หัวล้านจังล้านมีเสน่ห์หรือเปล่าเนี่ย คิดถึงนะเพื่อนๆคิดถึงคิดถึง นั่นแหละยายตาแค่จะมาโชว์ส่งของสวยๆงามๆที่ยายตาทำนะ โชว์อีกโชว์อีกเพื่อนๆมันสวยมันสวย อยากจะโชว์อีก สวยนะสวยนะ สวยจริงๆเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ แค่นี้แหละเดี๋ยวเรื่องไอ้นั่นน่ะ เรื่องอะไรนะเรื่องที่ว่ามีเพื่อนก็ถามว่าทำโครงด้วยอะไรโครงก็ มันยาวยายตะเลยมาตัดเป็นสร้อยคอกับสร้อยคอมือเห็นไหม <laughs> 10 บาทก็สวยได้นะนั่นแหละ อันนี้ก็ สวยอ่ะ ยายตาภูมิใจมากเลยมันสวยดีเนาะเพื่อนๆเนาะสวยนั่นแหละ เดี๋ยวยายตาตอนนี้เดี๋ยว5 โมงเดี๋ยวเขาจะมารับถึงที่เลยนะไปในอำเภอมั้งนั่นแหละเขามารับถึงที่ ยายตารอเขานั่นแหละก็เลยมาถ่ายเพื่อนๆดู ถ่ายข้างนอกบ้านในบ้านมันไอ้นั่นน่ะมันอะไรนะ มันมืดฝนจะตก <laughs> ยายตา ยายดูไม้ <laughs> ไม้เสียบเสียบ ไม้เสียบเสียบแบบชนบทแบบประหยัดประหยัดไม่ต้องเสียตังค์ <laughs> เอาอันนี้ยัดรูไม้เสียบเสียบ นะชนบท มันหนาวอ่ะเพื่อนๆมันหนาวอ่ะไปไหนมาไหนช่วงหน้าหนาวนะเบื่อยายตาความจริงนะ